วันนี้เราจะมาสอนการตัดต่อคลิป Reels นะคะ ที่คลิป Reels ไม่เกี่ยวกับต้นไม้ค่ะ ตัดต่อคลิป Reels สำหรับ ใครที่ถ่ายคลิปวิดีโอไว้ที่โทรศัพท์มือถือแล้วเราไม่อยากจะไปแต่งที่แอปอื่นๆนะคะ ไม่อยากไปดาวน์โหลดเยอะแยะ เราจะมาทำที่ Reels เลยนะคะ ที่ Reels ใน Facebook เราก็สามารถทำได้มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ
เริ่มกันเลยนะคะอ่าครูฟ้าจะโพสต์ Reels ตรงนี้นะคะ ตรงหน้าฟีดอ่าสัญลักษณ์บวกกดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็มาที่คลิป Reels คลิป Reels เรียบร้อยอ่าแล้วครูฟ้าก็จะเลือกคลิปที่เราจะทำนะคะ เลือกคลิป อ่าเนี่ยค่ะ Reels เราสามารถที่จะสร้าง template ก็ได้นะ อันนี้ทุกคนมาศึกษามาศึกษาดูนะอ่าวันนี้ครูฟ้าก็จะ ทำคลิปตัดต่อคลิปใน Reels นะคะอ่าเลือกคลิป วิดีโอเราก็เลือกคลิปที่เราทำไว้นะคะ ที่เราถ่ายทำไว้เราก็เลือกเลือกได้หลายคลิปนะ วันนี้ครูฟ้า ใช้คลิปเดียวนะคะ ที่เราตัดต่อแล้วนะ ตัดต่อบ้างแล้ว อ่ากดเข้าไปที่คลิปค่ะ แล้วเราก็มาที่แก้ไขคลิปค่ะ อ่าแล้วเราก็ดูคลิปของเรา อ่าอย่างตรงนี้ บางที ตรงต้นตรงต้นคลิปนะคะ เป็นรูปที่เรากดโทรศัพท์หรือใดๆที่เราไม่ต้องการรูปต้นคลิปเราก็ลากนะคะลากเส้น เส้นเหลืองๆนี้นะคะลากเส้นเหลืองๆอ่าให้มา ตามที่เราต้องการนะคะว่าควรจะเริ่มตรงไหนนะคะว่าคลิปของเราควรจะเริ่มตรงไหนนะคะ เราลากได้เลยถ้าเราลากเกินนะคะเราก็ลากกลับไปได้เลยนะคะ อ่า แล้วถ้า ระหว่างคลิปที่รู้สึกว่ามันช้าหรือว่ามัน มันถ่ายแต่มุมเดิมๆนะคะมันถ่ายแต่มุมเดิมๆ เราก็สามารถที่จะ ตัดนะคะตัด เราก็กดให้เป็นกรอบสีเหลืองแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วเราก็ เลื่อนนะคะเลื่อนเลื่อน ด้านล่างนี้นะคะพวกไอคอนด้านล่างนี้นะคะเราก็กดที่แบ่งค่ะ กดที่แบ่ง อ่าแล้วเราจะตัดนะคะเราจะตัดเราลองเพดูนะคะว่าเราจะตัดช่วงไหนออก บางทีแบบมันเป็นมุมเดิมๆนะอ่ะ เป็นมุมเดิมๆเราไม่อยากจะใช้นะมันจะทำให้คลิปเรายาว เราก็ตัด แล้วเราก็กดเป็นขอบสีเหลืองนะคะแล้วเราก็ลากลากลากใช้นิ้วลากตรงรูปภาพได้เลยนะคะ แล้วเราก็มากดที่เลื่อนไอคอนข้างล่างมา มากดที่แบ่งอีกค่ะแบ่ง อ่าหลังจากนั้นนะคะ เราก็ลากไอคอน มาให้เจอ คำว่าทิ้งนะคะคำว่าทิ้งก็คือสัญลักษณ์ถังขยะเลยค่ะแล้วก็กดลบ ถังขยะไปนะคะ กดทิ้งค่ะ อ่า แล้วเราก็มาดูช่วงต่อนะคะ ว่า อ่า ว่าเขาจะเชื่อมโยงกันไหมนะคะ กด play ดูค่ะ ว่าได้ตามที่เราต้องการไหมอ่ะ อันนี้ยังไม่ได้เท่าไหร่นะครูฟ้าก็เลื่อนนะคะ เลื่อนกรอบ เลื่อนกรอบ สีเหลืองนะคะ ขยับออก ขยับเข้ามาอีกนะคะ ว่ามันจะได้ตามที่เรา ที่เราแพลนไว้ที่เราจะสื่อออกไปหรือเปล่านะคะ เราก็เพดูค่ะ อ่าอันนี้มันยังเป็นภาพซ้ำๆอยู่นะ อ่า เราก็เลื่อนใหม่ค่ะ ดูได้ เอาฮะกระชับที่สุดนะคะ ให้คลิปของเราต้องกระชับที่สุดอย่าเว่นเวอร์ <laughs> นะคะ อ่าอันนี้ยังยังยังไม่ได้นะช้าไป เออครูฟ้าขออีกนิดนึง อ่ะ เนี่ยทุกคนเราสามารถแต่งในที่ Reels ได้เลย แล้วก็กด play นะคะ กด play อ่า แล้วตอนคราวนี้ภาพกินนะคะ เราอาจจะแบ่งอีกก็ได้นะคะ กินเราจะถ้าตักเราไม่ตักแล้วนะคะ เราก็จะใช้เฉพาะ ภาพอ้ำนะคะ ภาพกิน เราก็แตะไปที่วิดีโอของเราให้ติดกรอบเหลืองเหมือนเดิม แล้วก็มาดูที่ไอคอนนะคะ เลื่อนไปนะคะ กดคำว่าแบ่งเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็เลื่อนเพดูค่ะ เพดูว่าเราจะตัดตรงไหน อันนี้ครูฟ้าไม่ตัดแล้วกันนะ ครูฟ้าจะเร่งนะคะ ครูฟ้าจะเร่ง อ่าเราจะเร่งความเร็วนะคะ เราก็มาที่ไอคอนด้านล่างเลยนะคะ แล้วก็มากดที่ความเร็วค่ะ กดที่ความเร็วนะ อ่ะ ปกติจะหนึ่งเท่าเราจะให้ speed เร็วขึ้นสองเท่านะคะ อันนี้เพื่อที่กระชับ อ่า ลอง play ดู อ่า ได้แล้ว อ่ะ คลิปเราก็มาทบทวนดูว่า คลิปที่เราทำออกมานะคะ ที่เราจะสื่อออกมาเช็คดู อ่า แล้วให้เราแตะ แล้วให้เราแตะเข้าที่คลิปอันไหนอันนึงนะคะ แล้วก็แตะ เอาแล้วคราวนี้เราอยากจะเชื่อมนะคะ เชื่อมการ smooth ของคลิปหรือว่าเราจะเปลี่ยนฉากนะคะ เราก็จะสามารถตรงนี้นะคะ แตะตรงนี้ แตะ แตะตรงขาวๆนะคะ เพื่อที่เราจะมาจากการเปลี่ยนฉากเบลอๆนะคะ เป็นเบลอๆหรือจะเป็นแตกเป็นวนเป็นให้เล่นดูนะคะ ให้เป็นสอนจากซ้ายมาขวานะคะแต่ครูฟ้าชอบใช้เบลอนะ ถ้าเราได้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดเรียบร้อยค่ะ กดเรียบร้อย อ่า เมื่อเรากดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราอยากจะเพิ่มเสียงเพลงค่ะ เราก็กดเข้าที่เพลงนะคะ เข้าเพลง เสียงต้นฉบับ เสียงต้นฉบับบางที บางทีเสียงดังหรือหรือต้นฉบับเรา อ่า อย่างต้นฉบับของครูฟ้านะ ครูฟ้าจะปิดเสียงนะ ปิดเสียงต้นฉบับเพราะว่ามันเสียงดังนะคะ ครูฟ้าก็จะลดเสียงนะคะ ปิดเสียงตรงนี้ค่ะ เราก็กดปิดเสียงได้เลยเนี่ยค่ะ เราก็กดปิดเสียงต้นฉบับได้เลยนะคะ แล้วก็เราจะเพิ่มเพลงนะคะ เราจะเพิ่มเพลง เราก็กดเข้าที่เพิ่มเพลงได้เลยนะคะ อ่า ช่องครูฟ้าก็จะได้ ก็จะมีเครื่องหมาย เพลงนะคะ เพลงไม่มีลิขสิทธิ์นะคะ ก็ที่จะใช้ได้ เพราะว่าเราได้รับเชิญนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์บอกว่าเพลงไหนที่ไม่มีลิขสิทธิ์แล้วก็เพลงไหนที่ส่วนแบ่งรายได้นะคะ เขาก็จะแบ่งแยกให้เราสำหรับใครที่ยังไม่ได้เครื่องมืออาจจะไม่ได้ขึ้นคำว่าไม่มีลิขสิทธิ์ไม่มีค่าลิขสิทธิ์ว่าส่วนแบ่งรายได้นะครูฟ้าก็แนะนำให้พิมพ์ตรงค้นหาว่าเพลงไม่มีลิขสิทธิ์นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเพลงสากลอ่ะ ก็จะใช้ได้นะ เพลงต้นๆจะใช้ได้ ถ้าเป็นภาษาไทยอ่ะจะขึ้นมาอันนั้นก็มีส่วนแบ่งนะ ส่วนใหญ่นะคะ ทุกคนก็ลองเพลงไทยแนะนำอย่าเพิ่งใช้แล้วกันนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ผ่านเครื่องมือนะ แต่ถ้าเราผ่านเครื่องมือแล้วเราก็ไม่ใช้เพราะว่าเราจะต้องโดนหักค่าส่วนแบ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะไม่ใช้นะ อ่ะ ตรงนี้ค่ะ ไม่มีค่าลิขสิทธิ์นะคะ ครูฟ้าก็จะเทสดูนะ ว่าอยากจะใช้อันไหนนะคะ ก็จะเทสดูอ่ะถ้าเราได้แล้วนะคะ เราเลือกได้แล้ว เราก็กด กดเข้าที่เพลงเลยนะคะ อ่ะ ไม่มีค่าลิขสิทธิ์กดเข้าไปค่ะ อ่ะ กดเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เราอยากจะพากคลิปของเราด้วยนะคะ เราก็กดมาที่เสียงนะคะ กดมาที่เสียงค่ะ อ่ากดมาที่เสียงนะคะ เห็นไหมเขาจะขึ้นไม่มีค่าลิขสิทธิ์นะคะ แล้วเราก็จะเพิ่ม voice นะคะเราจะพาก เราก็ลดเสียงดนตรีลงนะคะ ลดเสียงดนตรีลงแค่แบบคลอคลอพอนะคะ คลอคลอพอ อ่ะฟังสิอ่ะเอาเสียงคลอคลอโอเค พอแล้วใช่ไหมเนี่ย อ่ะ แล้วเราก็กดเพิ่ม voice ค่ะ เพิ่ม voice over เพื่อที่เราจะพาก แล้วขีดขาวๆตรงนี้นะคะ เราจะพากช่วงไหนล่ะคะ ถ้าเราอยากจะพากตั้งแต่ต้นเราก็ลากเส้นขาวๆมาตั้งแต่ต้นนะคะ แต่ถ้าเราจะพากเป็นช่วงไหนที่เราอยากจะพาก เราก็ลากเส้นสีขาวได้ทุกที่เลยนะ ถ้าเราจะพากตรงต้นใช่ไหม แล้วอ่าตรงตรงกลางเราไม่พาก ถ้าบางทีเราติดเสียงมาด้วยนะ เราก็จะไม่พากซ้ำใช่ไหมคะ อันนี้ให้เราลองไปเล่นดูนะคะอ่ะครูฟ้าก็จะพากตั้งแต่ต้นเลยนะคะ คลิปนี้พากตั้งแต่ต้นเลยลากเสียงสีขาวมาตั้งแต่ต้นเลยนะคะ แล้วก็มากดนะคะ กดเข้าที่ไมค์นะคะ กดสัญลักษณ์ไมค์นะคะ อ่า แล้วเราก็พากไปได้เลย เราพากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดเข้าที่เรียบร้อย ที่ของครูฟ้าไม่มีเสียงนะ เพราะครูฟ้าอัดหน้าจอก็เลย อ่าไม่ได้อัดช่วงที่พูดให้ฟังนะคะอ่ะเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเปิดดูได้เลยค่ะเลยนะคะ อ่าเมื่อฟังเสียงเรียบร้อยแล้วนะคะครูฟ้าก็จะข้อความอีกนะคะเพิ่มข้อความ กดเข้าไปที่ข้อความค่ะ แล้วก็ก็เขียนที่เราสื่อออกไปนะคะ ข้อความแล้วเราก็เลือกเลือกสีตรงถาดสีนะคะเลือกสีตรงถาดสีลืมแนะนำเลือกถาดตรงถาดสีแล้วก็ข้อความนะคะตัว เอ เอ นะคะข้อความ อ่ากดกดไปครั้งแรกนะคะเขาอ่าก็ลองเล่นดูถ้าเรากดซ้ำนะคะกดซ้ำอ่ะก็จะมีขอบเข้ามากดอีกขอบแบบนึงแล้วก็มีอ่าเป็นพื้นนะคะเป็นเป็นพื้นอ่าแล้วแต่ใครจะเล่นแบบไหนเลยนะคะก็เอาไปเล่นกันนะคะแล้วก็กด แล้วเราก็กดเรียบร้อยอ่ากดเรียบร้อยเสร็จเราก็ย้ายนะคะย้ายข้อความเรานะ ไปไปไว้ที่อื่นนะคะอย่าปิดหน้าปิดตาเรานะคะเราจะไว้ตรงไหนก็อ่ะอ่ะครูฟ้าไว้ตรงนี้แล้วก็ แล้วคราวนี้ ตั้งเวลาค่ะตั้งเวลาเพราะว่าจะไม่โชว์ทั้งไลฟ์นะคะจะไม่โชว์ทั้งคลิปก็ตั้งเวลากดตั้งเวลาตรงนี้นะคะสัญลักษณ์นาฬิกา กดเข้าไปค่ะ อ่าแล้วเราก็มา อ่า ข้อความคลิปของเราใช่ไหมสีเหลืองถ้าเราอยากจะเอาไว้เฉพาะ อ่าเฉพาะต้นคลิปนะคะเราก็ลากเลยนะคะ กดค้างไว้เราก็ลากมานะคะ <laughs> ตอนนี้สั้นแค่นี้อ่ะเราก็ลากคืนนะคะหรือใครจะเอาไว้ตรงกลางตรงไหนเราก็อ่าเราก็เก็บตรง แรกก็ได้นะคะเก็บตรงหัวนี้ก็ได้นะแล้วแต่เราเลยนะอ่าอันนี้ครูฟ้าส่วนใหญ่ครูฟ้าก็จะ เขียนไว้ตรงหัวหัวคลิปนะคะต้นต้นคลิปนะคะอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ กดเรียบร้อยค่ะ อ่านี่นะคะ เราก็กดถัดไปได้เลยค่ะ อ่าแล้วก็ทำการ เราจะโพสต์ไว้อ่ะ ปกถ้าเราคิดว่าปกมันโอเคแล้วเราจะอยากโชว์ปกตรงนี้แล้วเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเราก็กดเข้าไปนะคะกดเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะสอนหลายคลิปแล้วนะคะทุกคน <laughs> เมื่อเขียนแคปชั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็กดแชร์ได้อ่าก่อนจะแชร์เราก็ มาที่ คำบรรยาย เปิดคำบรรยาย เขาให้แท็กอะไรได้บ้าง แท็กผู้คนอ่ะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเพจเราเราก็จะไม่ได้แท็ก แล้วแล้วเราก็กดกดโพสต์กดแชร์ได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว
การตัดต่อคลิปทำให้คลิปของเรากระชับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ดูอย่างต่อเนื่องและไม่ ไม่มีน้ำนะคะเราเอาแต่เนื้อกระชับสั้นเข้าใจง่าย ข้อดีของการตัดต่อคลิปนะคะเอาไปทำกันนะคะทุกคนชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูฟ้าด้วยนะคะฟ้าน่ารักสายลมที่หวังดีค่ะ